Evernote สามารถใช้งานได้ในหลายแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น iOS Android BlackBerry รวมไปทั้ง PC และก็ Mac ด้วยนะคะ แต่สำหรับวันนี้เราจะมาสาธิตการใช้งานบน Android แพลตฟอร์มค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเข้าไปที่ Market ของแต่ละแพลตฟอร์มสำหรับ Android เข้าไปที่ Play Store แล้วก็เลือก Evernote ค่ะ ง่ายๆค่ะ เพียง install แล้วก็กดปุ่มดาวน์โหลดตามลำดับเลยค่ะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้เราไปที่ไอคอน Evernote แล้วก็ไปที่ Create Account ค่ะ เพื่อสร้าง Account ใหม่ พอเราได้ Account มาแล้ว เราก็ทำการ Sign in ได้เลยค่ะ ในการบันทึก Evernote นะคะ สามารถบันทึกได้ทั้งข้อความ ภาพ และเสียง การบันทึกข้อความให้เราไปที่ New Note แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เรายังสามารถเพิ่มแท็กได้ด้วย เพื่อเป็นการง่ายต่อการจัดกลุ่มและการค้นหา ยิ่งไปกว่านั้น เราสามารถแนบรูป ข้อความ หรือว่าเสียงเข้าไปได้ด้วยล่ะค่ะ ในที่นี้เราจะแนบรูปนะคะ ให้เลือกรูปที่เราต้องการ หลังจากนั้นก็คลิก Done เพื่อเป็นการเซฟโน้ตนี้เลยค่ะ และหากสำหรับใครที่ต้องการบันทึกแบบรูปภาพนะคะ ก็เข้าไปที่ Snapshot ค่ะ หรือว่าเข้าไปที่ New Note แล้วก็เลือกไอคอนที่เป็นกล้องก็ได้ค่ะ ถ่ายรูปที่เราต้องการได้เลยนะคะ หลังจากนั้นก็คลิกปุ่มเครื่องหมายถูกเพื่อการเซฟรูปภาพค่ะ เราสามารถใส่ข้อความแนบไปกับรูปได้ด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็คลิก Done เพื่อเป็นการเซฟโน้ตนี้เช่นเดิมค่ะ การแชร์โน้ตนั้นให้เราเข้าไปที่ All Note หรือว่าโน้ตที่เราเคยบันทึกไว้แล้วนั่นเองนะคะ เลือกไฟล์ที่เราต้องการแชร์ ไปที่มุมขวาสุดเลือกแชร์ค่ะสำหรับ Evernote เราสามารถแชร์ได้ในโซเชียลเน็ตเวิร์กหลายโซเชียลเลยล่ะค่ะ โดยการแชร์จะเป็นรูปแบบ URL นะคะ ในที่นี้เราจะแชร์ไปที่ LINE ค่ะ สำหรับใครที่ขี้เกียจพิมพ์ต้องการจะเซฟเป็นเสียงนะคะ ก็ไปที่ New Note แล้วก็เลือกไอคอนที่เป็นรูปไมค์ค่ะ หลังจากนั้นคลิก Done เพื่อเป็นการเซฟโน้ตค่ะ เป็นยังไงล่ะคะ ง่ายใช่ไหมล่ะคะ